ปัญหาและเฉลยวิชาธรรม นักธรรมชั้นเอก ข้อที่หนึ่ง พระพุทธดำรัสหนึ่งว่า สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้ อันตรการดุจราชรถ ดังนี้โดยมีพระพุทธประสงค์อย่างไร ตอบ มีพระพุทธประสงค์เพื่อทรงชักชวน แนะนำให้ดูถึงโทษประโยชน์ มิใช่ประโยชน์ของโลก เช่นเดียวกับดูละครมิให้หลงชมความสวยงามต่างๆ แต่ให้เพ่งดูคติที่ดีและชั่ว มิให้เมามัวไปตามสิ่งนั้น ดังตรัสต่อไปอีกว่า เป็นที่คนเขาหมกอยู่ แต่ผู้รู้หาข้อติดไม่ ข้อที่สอง ความอยากที่เข้าลักษณะเป็นตัณหา และไม่เป็นตัณหา ได้แก่ความอยากเช่นไร เพราะเหตุไร ตอบ ความอยากที่เข้าลักษณะทำให้เกิดในภพอีก ประกอบด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความยินดี เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ อย่างนี้จัดเป็นตัณหา เพราะเป็นทุกข์สมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิด ส่วนความอยากที่มีอยู่โดยปกติธรรมดาของคนทั่วของทุกคน แม้กระทั่งพระอริยเจ้า เช่น ความอยากข้าว อยากน้ำเป็นต้น ไม่จัดว่าเป็นตัณหา เพราะเป็นความอยากที่เป็นไปตามธรรมดาของสังขาร ข้อที่ 3 การกำหนดรู้ ความเป็นอนัตตาแห่งสังขารด้วยความ เป็นสภาพศูนย์นั้นคือ รู้อย่างไร ตอบ รู้จักพิจารณากำหนดเห็นสังขารกระจายเป็น ส่วนย่อยๆ จากฆนะคือก้อนจนเห็นเป็นความว่าง ถอนฆนะสัญญาความสำคัญหมาย ว่าเป็นก้อนอันได้แก่ ความถือเอาโดยนิมิต ว่าเราว่าเขาว่าผู้นั้นว่าผู้นี้เสียได้ ข้อที่ 4 วิราคะในพระบาลีว่า วิราโคเสโถธัมมานัง วิราคะประเสริฐกว่าธรรมทั้งหลาย และในพระบาลีว่า วิราคะวิมุจจติ เพราะสิ้นกำหนัดย่อมหลุดพ้นต่างกันอย่างไร ตอบวิราคะใน พระบาลีแรกเป็นไวยพจน์ คือคำแทนชื่อพระนิพพาน วิราคะในพระบาลีหลังเป็นชื่อของ พระอริยมรรค ข้อที่ 5 บาลี แสดงปฏิปทาแห่งสันติว่า โลกามิสังปะชะเหสันติเปโขแปลว่า ผู้เพ่งความสงบพึงละอามิสในโลกเสีย ดังคำว่า อามิสในโลกหมายถึงอะไรที่เรียกอย่างนั้นเพราะเหตุไร ตอบ หมายถึง เบญจ พิษ กามคุณ คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ที่เรียกอย่างนั้นเพราะเป็นเครื่องล่อใจให้ติดในโลก ดุจเหยื่อ อันเบ็ดเกี่ยวอยู่ฉะนั้น ข้อที่ 6 กรรมฐานที่พระอุปัชฌาย์สอนแก่ผู้ บรรพชาอุปสมบทว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสานั้น จัดเข้าในสติปัฏฐานข้อใด ให้พิจารณาอย่างไร ตอบจัดเข้าในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ให้พิจารณาน้อมใจให้เห็น เป็นของน่าเกลียดปฏิกูล ทั้งในกายตน ทั้งในกายผู้อื่น ข้อที่ 7 กายคตาสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐานมีอารมณ์ต่างกันอย่างไร แก้นิวรณ์ข้อใดได้ ตอบ กายคตาสติกรรมฐานมีอาการ 32 ในร่างกายเป็นอารมณ์ อสุภกรรมฐานมีซากศพเป็นอารมณ์ แก้กามฉันทนิวรณ์ ข้อที่ 8 จงแสดงพระพุทธคุณ 9 โดยอัตตสมบัติและ ปรหิตสมบัติ และปรหิตปฏิบัติพอได้ใจความ ตอบ พระพุทธคุณคือ อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู เป็นพระพุทธคุณส่วนอัตตสมบัติ พระพุทธคุณคืออนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัตถาเทวนุสสานัง เป็นพระพุทธคุณส่วนปรหิตปฏิบัติ พระพุทธคุณคือพุทโธภควา เป็นพระพุทธคุณทั้งอัตตสมบัติและปรหิตปฏิบัติ ต่อไปข้อที่ 9 ปัญญารู้เห็นอย่างไรชื่อว่าวิปัสสนาปัญญา ตอบ ปัญญาอันเห็นตามความเป็นจริงคือกำหนดรู้สังขารโดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์ โดยความเป็นอนัตตา ถอนความถือมั่นอำนาจตัณหา มานะทิฏฐิเสียได้ ชื่อว่าวิปัสสนาปัญญา ข้อที่ 10 ในสัญญา 10 ข้อที่ 5 ว่าปหานสัญญาความสำคัญคือความใส่ใจในการละ ขอทราบว่าทรงสอนให้ละอะไรบ้าง ตอบ ทรงสอนให้ละ 1. กามวิตก 2. พยาบาทวิตก 3. วิหิงสาวิตก 4. ธรรมอันเป็นบาปเป็นอกุศลทั้งสี่ข้อนี้เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เกิดอีก